สำหรับการที่ทำเลเซอร์ขนแขนไปนะครับรอบที่แล้วนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะไม่เคยทำมาก่อนเลยตอนแรกก็คือขนเยอะมากหลังจากที่ทำไปแล้วเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าขนนั้นบางลงนะครับน้อยลงแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือได้เห็นแบบเนื้อแท้ๆเลยนะครับจากที่แบบขนนะปกคลุมหมดเลยนะตอนนี้ก็คือขนน้อยลงเราก็เห็นผิวของเรานะครับดูขาวใสขึ้นมากเลยครับ แล้วก็วันนี้มาเก็บในเรื่องของขนนะครับรอบ2นะครับเพื่อจะให้มันน้อยลงกว่านี้นะครับแล้วก็จะได้ไม่ขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้นะครับผมวันนี้มาเก็บในเรื่องขนหน้าอกด้วยนะครับจริงๆก็คือเป็นการดูแลความสะอาดของตัวเองด้วยเนาะบางทีการมีขนเยอะๆก็อาจจะแบบว่าอาจจะดูไม่สะอาดพอขนเยอะมันอาจจะดูแบบเลอะเทอะขึ้นไปโอ้ง่ายๆเลยเหมือนลิงดีกว่า <laughs> นั้นวันนี้เราก็ไม่เป็นลิงแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการใหม่ละ ครับสำหรับใครนะครับผมที่รู้สึกว่าอยากจะมีผิวพรรณนะครับที่ไร้ขนนะครับลองมาทำไดโอดนะครับที่นี่ได้เลยนะเพราะว่าไม่เจ็บเลยนะครับสบายๆนะครับผมแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับใครที่อยากไร้ขนและผิวสดใสเนี่ยมาที่นี่ได้เลยฮะ
Elevate your elegance. Nutra Life Clinic.